ดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ พบพ้อกับ yaiban เด้อค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งข้าว ตอนนี้ข้าวนาปรังออกรวงแล้วค่ะ ออกรวงแล้วกะปีนี้เป็นปีที่หนาวดนเนาะค่ะ หนาว หนาวดนแล้วกะข้าวสิบ่ค่อยงามปานใด อันนี้ข้าวนาปรังพันธุ์ 41บ่นี่ อ๋อ พันธุ์ 61ว่าซั่น พันธุ์ 61ค่ะนี่ ฮวงข้าวก็สิบ่ปานใดเนาะค่ะ ปีนี้ถ้ามันหนาวดน อากาศเย็นดน ลมเนาะ มันลมปีนี้ค่ะ ข้าวก็เลยบ่ปานใด ฮวงบ่สดใสปานใด ข้าวก็ราคาถูกๆ ข้าวก็ราคาถูกๆ อันนี้พันธุ์ 61 90 มื้อค่ะนี่ เก็บเกี่ยว 90 วันได้เก็บเกี่ยว ข้าวก็สิมีเม็ดดำเม็ดแมงจักหน่อย เพราะว่าปีนี้มันหนาวดน มันสิบ่ดีคือร้อนเนาะ อากาศร้อนนี่ข้าวมักเนาะค่ะ ข้าวนาปรังเขาจะไวต่อแสง เขาสิมักการมีแสงแดดเนาะ โอ้ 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 นี่ แต่ว่าฮวงมันคล้ายๆกันกับฮวง 41เว้ยเนี่ย เนาะ รวงคล้ายๆกับรวง 41เลย เม็ดคล้ายๆกัน แต่ว่าสีมันน่ะสีออก 49อยู่ ก็ถือว่าอันนี้เพียงแต่ว่าค่าเนาะค่ะเนาะ ค่าไม่เป็นค่าปีนี้ ข้าวบ่เป็นค่า บ่เป็นราคา ชาวนาเฮากะขาดทุนไปตามๆกัน ผู้ใดได้ทุนก็ถือว่าโอแล้ว ได้ทุนมาก็ถือว่าโอ ปีไม่มีค่าแรง ไม่มีค่าอิหยัง ได้แต่ทุนก็ถือว่าโอแล้วค่ะ ปีนี้ ป่านนี้โรคก็หลายเด้อค่ะ โรคภัยข้าวก็เยอะ ได้ฉีดยาอยู่บ่เซาเด้ช่วงนี้ เพราะว่ามันจำเป็นต้องได้ฉีด บ่ฉีดก็คือสิบ่ยั้งล่ะข้าว อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งได้เกี่ยวบ่นี่ อาทิตย์หนึ่งเนาะ อันนี้เนาะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการรับชมและกดไลค์กดติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ